ด้วยความที่เราบ้าศัลยกรรมอะพอฉีดไปปุ๊บ หนูก็ไม่ไม่รู้ว่าตัวเองท้องไงในระหว่างสามเดือนนั้นหนูฉีดผิวมาโดยตลอดเลยอะตอนนี้ลูกหกขวบแล้วยังพูดไม่ได้เขาก็บอกว่าลูกคุณเป็นออทิสติก แล้วก็โทษตัวเองมาโดยตลอดจนถึงทุกวันนี้ว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับตัวหนูเอง
ที่ Khaosod Beauty มาคุยกับคุณหนูแนนอีกรอบหนึ่งเนี่ย เพราะว่าจริงๆแล้วคุณหนูแนนยังมีประสบการณ์ในเรื่องการทำศัลยกรรม รู้เท่าไม่ถึงการอะไรอย่างเงี้ยอีก
มีมีเยอะเลยค่ะ กว่าจะได้อันนี้มานะคะมันมันแบบทุลักทุเลมากเลยหน้าผากหนูอะประมาณเขาเรียกว่าสามเซนเองอะหน้าผากประมาณนี้เองนะคะพื้นฐานตอนเกิดเราไปหาหมอกระเป๋าที่เขาฉีดซิลิโคนเหลวที่หน้าผากตามรุ่นน้องไปอะนะเขาเขาก็พาไปที่ห้องห้องนึงอะค่ะเป็นอพาร์ตเมนต์เล็กๆแล้วก็เข้าไปต่อคิวเยอะมากคนเยอะมากแล้วคนที่ฉีดไปอะสวยทุกคนแต่ส่วนใหญ่แล้วเป็นสาวสองไงคะหนูมาเป็นผู้หญิงอยู่คนเดียวพอฉีดปุ๊บโอ้โหมันโหนกนูนสวยมากเลยค่ะสวยจริงๆนะใช้ไปประมาณไม่ถึงปีมันเริ่มแบบว่าตาเราสังเกตที่ตาเราไม่ได้รู้ว่ามันมีปัญหาเรื่องหน้าผากแต่มันมันมีปัญหาที่ตาตรงนี้ค่ะมันเริ่มตกตาตรงนี้มันเริ่มหย่อนแล้วก็มองว่าเอ้ยตามีปัญหาอะไรหรือเปล่าสงสัยจะเกี่ยวกับการที่เราทุบโหนกมาเราก็ไปแก้ตาอีกค่ะเราไม่ได้แบบไปยุ่งกับหน้าผาก เป็นซิลิโคนมันไหลเข้าไปที่เปลือกตา
แล้วเราตกใจไหม
ตกใจมากเพราะหมอคุณหมอบอกว่าถ้าปล่อยนานกว่านี้ไปเนี่ยไอสิ่งที่เราฉีดไปมันไหลเข้าสู่เปลือกตามันทำให้ตาบอดได้ถ้าปล่อยนานกว่านี้ไปตาบอดแน่นอนหนูก็เลยกลัวมากไม่รู้จะทำยังไงคุณหมอบอกว่ามีทางเดียวก็คือว่าต้องไปเอาสารเหลวตรงนี้ออกพอเราไปออกปุ๊บเนี่ยหมอก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไรสารเหลวก็ไม่ใช่ฟิลเลอร์ก็ไม่ใช่หนูก็ไม่รู้ว่าฉีดอะไรเข้าไปแต่ว่าพอเอาออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นก้อนแข็งๆอ่ะที่มันเป็นเหมือนพลาสติกอะที่เราสามารถเอากรรไกรตัดได้อะมันเหมือนเป็นยางอะไรสักอย่างอะแล้วมันติดกับเลือดเราเป็นแผ่นอย่างนี้เลยอะค่ะเออแล้วมันเหมือนกับว่าเสี่ยงต่อการติดเชื้อมากๆเลยอะคุณหมอก็เลยเจาะสายเดนแล้วมันเป็นถุงแบบถุงแดงๆสองสองถุงเงี้ยหนูต้องห้อยอย่างนี้ไปตลอดเลยทั้งกินข้าวไปไหนต่างจังหวัดหรืออะไรนี่หนูต้องห้อยอย่างนี้ประมาณเจ็ดวันนะคะใช่ใช้ชีวิตลำบากมากแล้วหนูก็ขอหมอว่าใช่ค่ะหนูเสริมใหม่เลยหนูบอกหมอว่าขอแบบโหนกๆเลยค่ะขอแบบโหนกๆเลยนะคะคุณหมอใส่เพจค่ะอยากได้แบบโหนกๆสองเพจใส่ที่หน้าผากเออมันก็เลยนูโหนกโหนกผิดปกติมันไม่ได้โหนกพอดีอ่ะเป็นปลาหมอสีมันใหญ่ไปอ่ะที่จริงคุณหมอก็ก็ไม่เห็นด้วยหรอกค่ะแต่เห็นเราแบบดื้ออยากได้ไงก็เลยแบบตามใจ
ใส่เพลท
เรื่องความขาวเนี่ยหนูก็ค้นหาในอินเทอร์เน็ตอีกนั่นแหละว่าทำไมทำไงถึงให้ได้ขาวเขาก็เลยบอกว่าฉีดกูต้ากูต้าไคโอนเข้าผิว ถ้าคลินิกมันจะแพงค่ะเราก็เลยแบบเออใช้บริการหมอกระเป๋าเหมือนเดิม แล้วทีนี้ก็ฉีดกับเขาไปเอ้ยมันก็ขาวจริงนะอืมมันขาวแต่มันมีผลกระทบ เพราะว่าตาเราอ่ะเวลาโดนแดดโดนไม่ได้เลยค่ะมันแสบแล้วมันก็แบบตาแดงน้ำตาไหล คือเรามองแล้วว่าอันตรายแล้วว่ะผิวแห้งหน้ามืดแล้วรู้สึกอารมณ์เสียด้วย แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันขาวจริง แต่มันขาวแบบบอกไม่ถูกเหมือนคนใกล้ตายอะค่ะมันเพราะเราฉีดมากเกินไป ที่อันตรายที่สุดในชีวิตเลยที่แบบโอ้พูดระดับ
ใช่หนูช่วยเล่าอุทาหรณ์
ท้องได้สามเดือนในระหว่างสามเดือนนั้นหนูฉีดผิวมาโดยตลอดเลยอะ
คือหนูว่าเป็นปมด้อยแต่ว่าเรื่อง จนกระทั่งเกิดเรื่องที่ตัวเองเอ๊ะสงสัยเพราะอะไร
มันคือการสันนิษฐานและการโทษตัวเองมาโดยตลอดเรื่องนี้ค่ะไม่เคยไม่เคยบอกใครไม่เคยพูดให้ใครฟังนะคะก็คือว่าช่วงที่หนูแนนอะคลั่ง
การฉีด
คลั่งกับการฉีดผิวอะแล้วมันได้ผลฉีดกับหมอกระเป๋าด้วยนะคะ ในช่วงนั้นหนูแนนท้องท้องเข้าเดือนที่สามหนูแนนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองเนี่ย ท้องแต่ตัวเองไปฉีดผิวสัปดาห์ละสามครั้งแล้วเขาก็ปิดการขายว่ายิ่งฉีดยิ่งฉีดเยอะๆยิ่งขาวยิ่งขาวอะไรเงี้ยเราก็แบบเราไม่รู้ว่าด้วยความที่เราไม่รู้ว่าด้วยความที่เราบ้าศัลยกรรมอ่ะพอฉีดไปปุ๊บเออพอฉีดไปปุ๊บหนูก็หนูก็ไม่ไม่รู้ว่าตัวเองท้องไงหนูก็เลยให้แฟนไปซื้อที่ตรวจครรภ์มาเพราะรู้สึกว่าตัวเองอยากกินอะไรที่มันไม่เคยกินนะเช่นทุเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูและอารมณ์เสียผิดปกติแล้วหนูก็ไปซื้อมาแล้วหนูก็เช็คดูเฮ้ยหนูท้องจริงด้วยอ่ะ แล้วหนูก็มาย้อนหลังกลับไปเฮ้ยก่อนหน้านั้นหนูฉีดผิวเอยหนูกินยาเอยหนูอะไรเอยหนูก็ถามตลอดว่าหนูมันมีผลอะไรกระทบกับกับเด็กในครรภ์หรือเปล่าหนูกลัวมากพอไปตรวจปุ๊บมันก็ไม่มีอะไรเนาะ มันก็ไม่มีอะไรค่ะเออหนูก็รู้สึกสบายใจแต่คุณหมอบอกว่าให้สังเกตครรภ์เนี่ยเวลาปกติเด็กมันจะกระทืบท้องตลอดดิ้นแต่ลูกหนูแม่งแทบไม่ดิ้นเลยอ่ะเออเดือนหนึ่งดิ้นแค่สองสามครั้งเองหนูก็ว่าเอ๊ะมันผิดปกติหรือเปล่าวะ ลูกตายหรือเปล่าวะข้างในท้องอะไรอย่างเงี้ยหนูก็คิดต่างๆนานา สองขวบค่ะ
เออ
ลูกเขาวิ่งไปเรื่อยๆแล้วเรียกไม่หันเขาวิ่งไปตลอดทางเลยเอ้ยเชจุน้องน้องน้องไม่ไม่หันไม่เรียกเอ้ยมันผิดปกติหรือเปล่าแล้วก็ไปเจอรุ่นพี่ที่เขาแบบว่าสอนเกี่ยวกับเด็กพัฒนาการเขาก็บอกว่าลูกคุณเป็นออทิสติก แต่ไม่รู้ว่าออทิสติกแท้หรือว่าเทียมแต่เราก็ภาวนาน่าจะเป็นเทียมมั้งอะไรอย่างเงี้ยสรุปก็คือก็คือน่าจะเป็นแท้อะค่ะเพราะว่ามันมาตั้งแต่เราคลอดเลยอะก็เราก็สันนิษฐานว่าตอนนี้ลูกหกขวบแล้วลูกยังพูดไม่ได้แล้วก็แต่ดีขึ้นนะคะช่วยเหลือตัวเองได้แต่ก็ยังพูดไม่ได้หนูถามหมอคุณหมอค่ะว่าออทิสติกมันเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างแกก็บอกว่าน่าจะเกี่ยวกับกรรมพันธุ์ก็มีส่วนแล้วก็เกิดจากการที่พ่อแม่กินอาหารหรืออะไรที่แบบมันไม่ถูกสุขลักษณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยไอ้เรื่องศัลยกรรมฉีดผิวเนี่ยมีส่วนเลยค่ะ หนูก็สันนิษฐานแล้วก็โทษตัวเองมาโดยตลอดจนถึงทุกวันนี้ว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับตัวหนูเอง อย่าคิดที่จะไปเสี่ยงกับหมอกระเป๋าหรือว่าคลินิกเถื่อนนะคะ ถึงจะถูกราคาขนาดไหนก็หนูคิดว่าอย่าเลยค่ะ เราต้องเก็บเงินอีกนิดนึง เราก็เลยไปทำกับหมอที่ถูกต้องดีกว่านะคะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไอ จี YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะ แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อให้กำลังใจกับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ